แม่รอปีหน้าได้ปะ
อ่า
ปีที่75เลยเนาะ
ปีนี้ข้ามเลย
ปีนี้เหรอ
ตามภาพ
ฮะ
ตามภาพ
สภาพเขาก็ออกมายอมรับแล้วว่าเขาขาดทุนจากการจัดปี 2018 การจ่ายเงินล่าช้ามันก็เป็นเรื่องปกติ
อืม ค่ะ
ฉันถามเธอนะวันนี้ไม่มีบริษัทไหนอะ ที่จะกล้าออกมายอมรับแบบเปิดอกแบบแม่ปุ้ยนะว่าตัวเองเนี่ยจัดแล้วขาดทุน
อืม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเต๋าตอบค่ะนะคะ
พร้อมพร้อมตอบไหมคะแม่
ถามมาสิอยากจะรู้อะไรถามมา
อ่ะงั้นไม่รอช้าค่ะไปกันที่เรื่องแรกเลยทีเดียวเขาถามมาว่า
พูดช้าๆ
ช้า
ไม่ต้องรีบใจเย็นๆ
เอาเร็วเลยไหมหนูอยากได้เร็วไง
ไม่เอาใจเย็นๆเดี๋ยวแม่จะค่อยๆตอบค่อยๆคลาย
แม่ไม่ตอบยังไงแม่ก็ไม่ตอบประเด็นเนี้ย
แม่เดี๋ยวแม่จะค่อยๆตอบค่อยๆคลาย
เพราะแม่สนิทกับแม่ปุ้ยยังไงแม่ก็ไม่ตอบ อ่ะเขาบอกว่าเรื่องแรกเขาบอกว่าแม่ปุ้ยไม่จ่ายค่าตัวนางงามจริงไหมคะแม่
เขาก็ยอมรับแล้วว่ามันมีปัญหาเรื่องการเงิน
อืม
คือการจัดนางงามจักรวาลเนี่ยมันไม่เคยมีปีไหนได้กำไรหรอกค่ะ
ค่ะ อืม
มันเริ่มจัดตั้งแต่ 1992 ตอนนั้นเอกชนจัดก็พอจัดเสร็จปั๊บก็เกิดพฤษภาธมิฬ
ค่ะ อืม
ก็ไม่ได้กำไร
อันนี้แม่โยงไปนู่นเลยนะครับพุทธภาธมินเลย
แม่จะเล่าให้ฟังหมดเลยว่ามันเจ๊งมาตลอด
อือฮึ
นะคะ 2005 ทักษิณชินวัตรจัด
แล้วไหนแม่บอกว่าไม่ใช่ขาลงของ
ฟัง
การประกวดอ่ะ
ก่อนฟังก่อนฟังก่อน
อ่าฟัง
ฟัง 2005 ทักษิณชินวัตรจัดสปอนเซอร์ทุกคนบอกเลยว่าตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเจ๊งหมด
อ่า ค่ะ
คือทุกงานเนี่ยจะมีเจ๊เล้งไปยืนอยู่หน้างานหมดยืนสวัสดี
เออ
นะคะ 2018 พี่ปุ้ยก็พูดเองบัตรขายได้หมดเพียง2นาทีก็จริงแต่ทุกอย่างเจ๊งหมดเพราะว่าเป็นค่า
ค่ะ อืม
production เจ๊งหมด
อ๋อ
มันไม่มีใครสามารถแก้คำสาปได้ต่อให้เอาเป็ดเอาไก่ที่ไหนมาจัดก็ไม่สามารถที่จะแก้คำสาปได้ค่ะ
แม่ไม่ได้ว่าใครเนาะ
เป็ดกับไก่ทำไมอ่ะ
แม่ไม่ได้ใคร
มีใครหน้าเหมือนเป็ดเหรอ
ไม่มีใครเลยค่ะคุณแม่อ่ะแล้วจริงไหมที่เขาบอกว่า
ยังไม่จบ
มี แบบหนึ่งขอโยงเรื่องนี้ก่อน
อะไรอีกอะ
เพราะมันที่แม่บอกว่าเป็นขาลงไม่ลงที่แม่บอกอ่ะสรุปแล้วที่แม่พูดมาเนี่ยมันเป็นขาลงหมดเลยนะ
เวทีนางงามมันผุดขึ้นเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นขาลงมันเป็นขาขึ้นแต่เวที Miss Universe เนี่ยมันเป็นเวทีปราบเซียน
อืม
นะคะพวกที่แบบว่าตัวสั่นอยากจัดอ่ะส่วนใหญ่เนี่ยจะมีเจ๊เล้งเนี่ยไปยืนอยู่หน้างานหมดนะคะก็คือรวบนะคะ
อื ม ค่ะ
เห็นด้วยข่าวว่าจัดเสร็จจะมีคดีด้วยนะคะ
อุ้ย หนูว่าแม่เริ่มพูดแรงละ
ไม่ได้แรง
เออเริ่มพูดแรง
ไม่ได้แรงก็เดี๋ยวติดตามตอนต่อไป
เดี๋ยวย้อนกลับมาเรื่องแม่ปุ้ยก่อนแล้วสรุปแล้วเขาบอกว่ามันมีเรื่องเช็คเด้งด้วยเรื่องเช็คไม่เด้งอะไรยังไงคะแม่
ก็มันเธอเขาก็ออกมายอมรับแล้วว่าเขาขาดทุนจากการจัดปี 2018 การจ่ายเงินล่าช้ามันก็เป็นเรื่องปกติ
อืม ค่ะ
ฉันถามเธอนะวันนี้ไม่มีบริษัทไหนอะ ที่จะกล้าออกมายอมรับแบบเปิดอกแบบแม่ปุ้ยนะว่าตัวเองเนี่ยจัดแล้วขาดทุนจัดแล้วเป็นหนี้เพราะฉะนั้นในเรื่องเช็คด้งเช็คเด้งฉันถามเธอเธอทำงานในวงการบันเทิงมาเธอก็รู้อยู่แล้วมันก็มีอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ
อืม ไม่แล้ว ค่ะ แล้วอย่างนี้มันจะกลายเป็นแบบด้านลบของแม่ปุ้ยไหมแม่คนก็จะมองว่าอุ๊ยแบบได้เงินไม่ตรงเคลียร์เงินไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่
มันก็เป็นด้านลบแม่ปุ้ยก็เลยต้องมาเป็น <laughs> ปิยวัฒน์ไง <laughs> ก็กบข่าวไง
สรุปกบข่าวจริงเหรอแม่
ใช่
confirm ไปเลย
แม่หยุดเป็นนักข่าวไม่ต้องวิเคราะห์นะ
ใช้คำว่าวิเคราะห์ดีกว่า
วิเคราะห์ไปแล้วกันมันเป็นการกบข่าว
อืม
นะคะเพราะว่าติ่งบางเวทีเนี่ยจะเป็นติ่งตะเข็บชายแดน
เมื่อกี้เห็นแม่นั่งพูดอยู่ตะกี้เจอ
จะเป็นติ่งตะเข็บชายแดนเป็นติ่งกิ่งอำเภออยู่ตามงานกีฬาสี
อืม ติงอำเภอ
wedding ตามต่างจังหวัดนั่งรถเมล์แบบว่ารถกระป๋ออะไรเงี้ย
แรงว่า
ไม่ค่อยรู้
แม่ไม่ได้บูลลี่ใครเนาะ
ไม่ได้บูลลี่พวกเนี้ยจะวิเคราะห์อะไรไม่เป็นเขาแบบ
อ่า ค่ะ เชียร์ไปเรื่อย
พอไก่ขันก็เชื่อไก่หมดไง
เออ
เข้าใจไหมอ่ะ
ไก่โหเหรอ
ขันไก่โหก็เชื่อไก่หมดไงไก่ขันตอนเที่ยงคืนก็บอกเช้าแล้ว
เออ อ่ะเดี๋ยวย้อนกลับมานิดนึง
ยังไม่จบ
อย่าพึ่งสิเดี๋ยวมันจะโดนฟ้องกันไปหมด
มันจะฟ้องได้ไงไม่ได้เอ่ยชื่อใคร
แม่จะบอกว่าอย่างนี้ที่เมื่อกี้ที่แม่บอกว่ามันเป็นการเหมือนเครดิตเขาเสียด้วยต่างๆแล้วแม่บอกว่าเป็นการกบข่าวแล้วอย่างเงี้ยความเชื่อถือละแม่ความเชื่อมั่น
มันก็เรียกกันมาได้ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าพี่ปุ้ยก็เป็นคนน่ารักคนในวงการบันเทิงกับพี่ปุ้ยก็เป็นคนให้โอกาสคน
อืม ค่ะ
วันไหนที่พี่ปุ้ยล้มเนี่ยทุกคนพร้อม support
อืม
ทุกคนพร้อม support กินข้าวกับพี่ปุ้ยสามีแกก็น่ารักลูกแกก็น่ารักช่วยกันทำมาหากิน
ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็ทุกครั้งที่แกเรียกพี่เต๋าไปพี่เต๋าไม่เคยปฏิเสธพี่ปุ้ยเลยยกเว้นแต่ว่าพี่เต๋าไปอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า
แกเป็นคนน่ารักค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องให้โอกาสพี่ปุ้ยเขาเป็นคนน่ารัก
อืม แล้วตามข่าวในโลกโซเชียลที่เขาบอกว่าจูบปากกันแล้วจริงไหมคะ
ไม่จริงค่ะ
แม่ confirm ไหมหรอ
เขา คือคนเราเนี่ยเห็นแบบว่า
อ่ะแล้วไม่จริงแล้วเขาจะกล้าขายบัตรให้กันทำไงอ่ะ
เดี๋ยวฟังก่อนเขาเห็นกำลังจะจมน้ำแล้วไงเลย
ว้ายแม่ แม่
เขาเห็นแล้ว
แม่
มันไหวๆแล้วไง
อ่า
เขาก็เลยเอามือไปแตะนิดนึงแล้วไปดีๆนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอ้ย
เขาก็ออกมายอมรับแล้วว่าเขาขาดทุนจากการจัดปี 2018 การจ่ายเงินล่าช้ามันก็เป็นเรื่องปกติ
อืม ค่ะ
ฉันถามเธอนะวันนี้ไม่มีบริษัทไหนอะ ที่จะกล้าออกมายอมรับแบบเปิดอกแบบแม่ปุ้ยนะว่าตัวเองเนี่ยจัดแล้วขาดทุน
อืม ตอนนี้แฟนนางงามก็เริ่มสับสนครับพี่เต๋าเพราะว่ามันกลายเป็นเหมือนเสียงแตกบ้างเสียงมาจูบปากกันบ้างมันหลายแล้วก็ไปด่าถึงตัวนางงามอีก
มันพูดยากอะนะคะเพราะว่า ปัญหามันไม่ได้เกิดที่พี่ปุ้ย
ค่ะ
ปัญหามันไม่ได้เกิดที่พี่ปุ้ย
อืม
พี่ปุ้ยเป็นคนใจกว้าง
ค่ะ
เขาเป็นคนให้อภัยคนใช่ไหม พี่ปุ้ยเป็นคนให้อภัยคนพี่ปุ้ยอ่ะพี่เต๋าเคยฟังเขาสัมภาษณ์ตั้งแต่เขาทำโอปอได้มิสเวิร์ซึ่งบางคนทำมาชาติกว่ายังไม่เคยได้เลย
อืม
แต่พี่ปุ้ยเนี่ยทำแค่ปีเดียวอ่ะ
ไม่ได้เหน็บใครเนาะ
ปีเดียวปีแรกอ่ะวงใหญ่อ่ะเธอเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาปล่อยวางหมดแล้วเขาจะไม่โกรธไม่เกลียดใครทั้งสิ้น
เออ ค่ะ อืม
นี่คือพี่ปุ้ย
ค่ะ
ที่พี่เต๋ารู้จักมา เขาปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างหมด
แล้วปีนี้แม่ไม่เชียร์มั้งหรอเขาเห็นว่ากระแส fever หมดเลยนู่นนั่นนี่แม่ต้องเชียร์บ้างดิเพราะคนไทยก็ต้องสนับสนุนคนไทย
คิดว่าปีนี้เนี่ยน่าจะเป็นงานประกวดธิดาลาติน
อืม
เราก็ต้องยอมรับว่าลาตินเขาสวย
ค่ะค่ะ
เขาสวยนะคะเราไม่ได้อยู่ในวงของการสะกดจิตเนาะ
อืม
สวยก็บอกว่าสวยป่วยก็บอกว่าป่วยเนาะ
ป่วย อืม
นางงามที่น่ากลัวปีนี้เนี่ยที่เขาเต็งๆกันเลยเนี่ยน่าจะเป็นเม็กซิโก
อันนี้แม่เคาะเลยเหรอคะ
เขาเลย
อ่า
เม็กซิโกนะคะเพราะว่าหนึ่งเนี่ยลูกเขาเป็นลูกหลานใคร
ค่ะ อืม
สองเนี่ยนะคะเขาเป็นผู้หญิงที่กล้าต่อสู้กับอำนาจมืดนี่คือจุดประสงค์หลักของ
อืม
Miss Universe คือ empowering woman
อือหือ
ผู้หญิงที่ต่อสู้เข้าใจเป็นเสียงของผู้หญิงทั่วโลก
ค่ะ อืม
แล้วก็ต่อสู้เพื่อผู้หญิงเขาไม่ได้เอาไป อะไรยังไงไป กดตะกร้าไม่มี
อ่าเข้าใจเข้าใจ
เขาเอาไปพูดให้เยาวชนฟัง
ให้โลกได้รับรู้
ให้โลกได้รับรู้เข้าใจไหมอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เราต้องตีโจทย์ Miss Universe ให้แตกเพราะว่าบางคนเนี่ย เขาทำไม่เป็น
แบบแม่เป็นทั้งแบบกูรูนางงามด้วยแล้วก็ชอบวิเคราะห์นางงาม
ส่งด้วยค่ะ
ส่งด้วยอย่างเงี้ยแม่คิดว่าปีเนี้ยใครที่จะเข้าลึกเอางี้ดีกว่าไม่แต่แม่ไม่ต้องไปฟันว่าหนึ่งสองสามสี่แค่ว่าเข้าลึก
อ๋อฟันค่ะฟันค่ะ
แม่คิดว่าใคร
คิดว่าลึกเลยก็คือเม็กซิโก
เม็กซิโก
โคลัมเบีย
สองละ
เวเนซุเอลา
สาม
ลาตีนา
สี่
ฟิลิปปินส์
ห้าแล้ว
แค่นี้พอแล้ว
ไม่มีใครเลยเหรอคะแม่
แค่นี้
ไม่มีใครเข้าไปเพิ่มเลยเหรอคะ
ไม่มีแล้ว5 คน
แม่ไม่กลัวทัวร์ลงอ่ะถามจริงแม่วิเคราะห์มาแบบเนี้ย
ลงทุกปีและตรงทุกปี
เออ
สนใจอะไรอ่ะ
ค่ะ
คนเราอ่ะ
เพราะว่าเราด้วยความวิเคราะห์ด้วยตัวเราแล้วก็ผล่งานตามที่เราดูมาทั้งหมดใช่ไหมแม่
ใช เม็กซิโกเป็นนักสู้เขาชอบ
อืม ค่ะ
ลาอูนชอบ เวเนเอาอะไรไปต้านเขา
อืม
โคลัมเบีย ไม่สวยตรงไหนเอาปากกามาวง
อืม
ฟิลิปปินส์ทำมงกุฎ main sponsor
เออ ทุกอย่างมันมีคำตอบมีโจทย์หมดแล้วแม่เนาะ
มันเปลี่ยนไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่มีหรอกค่ะ
อืม
ส่วนคนอื่นก็อาจจะ ร่วมกิจกรรม
สุดท้ายนี้ค่ะแม่อยากจะฝากอะไรถึงคนดูที่เชียร์นางงามหน่อยละกัน
แม่รอปีหน้าได้ปะ
อ่า
ปีที่75เลยเนาะ
ปีนี้ข้ามเลย
ปีนี้ข้าม ไปดูปาโตริโกดีกว่า
อ่า
สนุกแน่นอน สนุกแน่นอนนะคะ ปีนี้เหรอ
ตามภาพ
ฮะ
ตามภาพ
สภาพ
โอเคค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะคะกับทีวีพูทุกช่องทางด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ